สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DCU ครับ ในวันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสารจักรวาล DCU ครับ มาดูกันนะครับผมว่ามีอะไรเคลื่อนไหวกันบ้าง เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีการถ่ายทำที่บนสะพานดีทรอยต์ซูเปเรียในฉากนี้จะมีการอพยพผู้คนออกจากเมืองครับ ในเมืองคลิฟแลนด์ครับ ฉากต่อมาครับ superman ครับตกมาจากท้องฟ้าทำให้พื้นมีการแตกกระจายเยอะมากครับ ส่วนตัวของ superman นั้นมีการยุบตัวเข้าไปในหลุมด้วยครับ ฉากต่อมาครับที่สนามกีฬาลอดเทคในภาพมองเห็นว่าเดอะเอนจิเนียร์กำลังสู้กับ superman อยู่ครับแถมยังมีตัวละครที่ 3 ปรากฏตัวขึ้นมา ก็คือชุดสีดำเนี่ยครับ ตรงนี้ก็มีมิสเตอร์เทริฟิกมารวมเจมด้วยครับ ภาพต่อมาก็มีการปรากฏตัว superman ถึง 2 คนครับ ภาพต่อมาครับมีการปรากฏตัวเล็กลูเทอร์ ฉากต่อมาครับในอาคารคีทาวเวอร์จะมีการปรากฏตัวเมตามอร์โฟในที่นี้เป็นครั้งแรกที่แสดงโดยแอนโทนีคาริแกน ฉากต่อมาครับที่อุโมงค์ไลทิวจะมีการถ่ายทำตั้งแต่เมื่อวานครับตอนบ่าย ฉากต่อมาครับยูเนียนเทอร์มินัสอยู่ที่ซินซินนาติ ฉากนี้จะมีการถ่ายทำอยู่ข้างในครับ สถานที่ถ่ายทำต่อไปครับมีชื่อว่าเดอะอาร์เคดครับ คาดว่าจะมีการถ่ายทำในสัปดาห์หน้า ในเมืองคลิฟแลนด์จะถ่ายทำถึงวันที่ 17 เดือนนี้ครับ ต่อมาครับก็จะย้ายไปเมืองซินซินนาติเพื่อจะถ่ายทำต่อครับ เจมส์กันได้อธิบายว่าในเมืองคลิฟแลนด์ใช้เวลาถ่ายทำนานถึง 6 สัปดาห์ อีกเพียงแค่ 2-3 สัปดาห์ ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็จะถ่ายทำเสร็จแล้วครับ ส่วนโปรเจกต์อื่นนั้นต้องได้รับไฟเขียวก่อนครับ ถึงจะสามารถสร้างได้ครับ มีคนถามเจมส์กันว่าโปรเจกต์ superman เสร็จแล้วเนี่ย คุณจะสร้างโปรเจกต์ไหนต่อจากนี้ เจมส์กันบอกว่าตอนนี้คิดอะไรไม่ออกครับ เพราะตอนนี้วุ่นวายแต่กับฉากถ่ายทำหนัง superman อยู่ ฉากถ่ายทำหนัง superman ทั้งหมดครับ จะมีบางฉากเอาไปใช้ใน peacemaker ซีซั่น2ครับ ส่วนภาพยนตร์ superman ครับ ถ้าถ่ายทำเสร็จแล้ว ตลอดเวลาที่ผ่านมาก็มีตัดต่อไปแล้วบางส่วน น่าจะใช้เวลาไม่นานมากครับ ส่วนซีรีส์ของวอลเลอร์เจมส์กันบอกว่า ตอนนี้อยู่ในระหว่างการพัฒนาอยู่ครับ ส่วน peacemaker ซีซั่น2ก็มีการปรากฏตัวจอห์นซีนามาแล้วครับ ตอนนี้ก็เริ่มปิดถนนเพื่อจะถ่ายทำ peacemaker ซีซั่น2ในเมืองดอนทาวน์ดัลลัส รัฐจอร์เจียครับ เจมส์กันบอกว่าเขาจะกำกับซีรีส์เรื่องนี้ไม่กี่ตอนครับ ที่เหลือจะให้แครกมาโตล่าดูแลแทนครับ เจมส์กันยังพูดอีกว่าซีรีส์ peacemaker ซีซั่น2จะมีการแตกต่างจากซีซั่นที่ 1 เล็กน้อย ซีรีส์เรื่องนี้นะครับผมจะมีการปรากฏตัวละครใหม่ขึ้นมาครับ เพราะว่าตัวละครอยู่ในภาพนี้นะครับแฟรงค์กริโลคนที่จะมารับบทเป็นริกแฟลกซีเนียเขาประกาศไว้ว่าเขาจะตามล่า peacemaker เพราะว่า peacemaker ครับฆ่าลูกชายของเขาก็คือริกแฟลกจูเนียใน The Suicide Squad คนที่สวมชุดสีเหลืองขวามือเนี่ยครับ เจมส์กันได้เรียบเรียงโปรเจกต์ที่จะ on air นะครับ เดือนธันวาปีนี้ครับ เราจะได้ดู Creature Commando หนึ่งในโปรเจกต์ God and Monster ของเจมส์กันครับ ปีหน้าเดือนกรกฎาคมครับ เราจะได้ดูภาพยนตร์ superman ครับ ตอนนี้อยู่ในระหว่างการถ่ายทำนะครับ โปรเจกต์ต่อมาครับ Peacemaker Season 2 เนื้อเรื่อง Peacemaker Season 2 นี้นะครับ จะต่อจากภาพยนตร์ superman ครับ และมีเนื้อหาเชื่อมโยงกับซีซั่นที่ 1 ด้วยครับ ส่วนโปรเจกต์อื่นๆกำลังดำเนินการอยู่ครับ ตรงนี้ถ้ามีอะไรเคลื่อนไหวก็จะมาอัปเดตให้ครับ เรื่องต่อมาครับเบรนดอน ราวส์เขาบอกว่าเดวิดคาเลนสเวตเหมาะกับบทนี้มากครับ แถมยังแสดงเก่งและความยิ่งใหญ่ในอนาคต เรื่องต่อมาครับลีไอเซกชุงบอกว่า ตอนนั้นเดวิดคาเลนสเวตกำลังถ่ายทำภาพยนตร์ Twister อยู่ครับ หลังจากที่เขาทราบว่า รายชื่อของเขานะครับผ่านการคัดเลือกของเจมส์กัน เพื่อจะมาออดิชั่นเป็น Superman ครับเดวิดคอลเลนสเวตเขารีบมากครับจากกองถ่ายในวันนั้น เพื่อนๆของเขาก็บอกว่าขอให้เดวิดเป็น Superman ครับและพวกเขาก็ให้กำลังใจอยู่เสมอครับเรื่องต่อมาครับวิลเลียมฮอยจะมารับบทเป็นบรรณาธิการในภาพยนตร์ Superman ของเจมส์กันครับเจสันบาเลนไทน์ก็รับบทนี้เหมือนกันครับบรรณาธิการ2คนครับในภาพยนตร์เรื่องนี้และนี่ก็คือการเคลื่อนไหวจากจักรวาล DCU ครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ